ยักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมา ต้องพ่ายแพ้ความรักของเรา
เราถึงอยากให้ตาเลิกเหล้าครับ
เราเห็นว่าตา สุขภาพไม่ค่อยดี
ครับ
ตอนกินเหล้ามาถึงก็ หอบแล้วก็ไอ ห่วงใยตา อยากให้ตาเลิกเหล้า
ตกใจกลัวจนกังวลใจ กับสิ่งที่ครูพาหนูทำ คุณครูพาทดลองเอาตับไก่แช่เหล้า ตับไก่ซีตับไก่ ยุ่ย
โพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า โรงเรียนบ้านห้วยลึก สพป.ตรัง เขต 1
ดื่มเหล้า
เริ่มเข้าสู่ปีที่สอง คุณครูที่โรงเรียนบ้านห้วยลึกได้นำกิจกรรมโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าให้เด็กนักเรียนได้ทำกันทุกช่วงชั้น ตั้งแต่ป.6 ไล่ลงไปถึงชั้นอนุบาล เด็กๆสนใจกระตือรือร้นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ตามไปดูความเพียรของคุณครูและความน่ารักของเด็กๆกันครับ เติมพลังบวกให้กับตนเองและคนรอบข้าง
ค่ะเราก็จะมาท่องเด็กดีที่โรงเรียนคำพ่อสอน เราทุกคนเป็นคนดี เราทุกคนเป็นคนดี มีน้ำใจ ตั้งใจเรียน เราทุกคนเป็นคนน่ารักจริงๆนะคะ
เหล้าเบียร์ทุกชนิดคือยักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมา
ยักษ์เนี่ยเป็นยังไงคะน่ากลัวน่ากลัวใช่ไหมมียักษ์น่ารักไหม <laughs> ยักษ์นักเรียนจะนึกภาพว่ายักษ์น่ากลัวใช่ไหมคะ
เป็นเพราะยักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมาสิงสู่อยู่ในขวดเหล้า
กิจกรรมที่ทำให้นักเรียนตระหนักรู้เชิงประจักษ์
อะไรซ่อนอยู่ในขวด วันนี้พี่ก็จะมาทดลองตับไก่นะคะ นี่คือขวดเหล้า และนี่คือบีกเกอร์ที่หนึ่งตับไก่แช่น้ำเหล้าและนี่คือ ตับสด
ซีดเหรอคะ สีซีด
ตกใจกลัว
สาเหตุอะไรล่ะคะที่ทำให้ตับมันแตกต่างกัน ตับเปื่อยยุ่ยเพราะอะไรลูก
เพราะว่า ยักษ์ร้ายมันกำลังจะกัด
เพื่อนใช้คำว่ายักษ์ร้ายไปกัดตับ
ของแถมจากเหล้าเบียร์ที่คนขายไม่เคยบอก
ของแถมจากยักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมา วันนี้พี่จะมานำเสนอในหัวข้อ กลุ่มโรคทางระบบประสาท 1. ความจำเสื่อมอย่างมาก สติสัมปชัญญะสับสน 2. ความจำเสื่อมไม่รู้จักเวลา สถานที่ บุคคล และพูดไม่จริงอันเนื่องจากสุรา
3. การถูกสารพิษ 4. การฆ่าตัวตาย 5. การใช้ความรุนแรง
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ถึงโทษภัยของน้ำเมาจากนักเรียนรุ่นพี่ เด็กๆจึงเกิดความห่วงใยคุณพ่อคุณแม่ และแล้วกิจกรรมสื่อความรักความห่วงใยจึงเกิดขึ้น คือกิจกรรมแปลงผักสื่อรัก กระปุกออมสินสื่อรัก และจดหมายสื่อรัก ไปดูต่อกันครับ จากความรักความห่วงใยจึงมาเป็นจดหมายสื่อรัก
ขอให้พ่อเลิกเหล้าเข้าพรรษา ขอให้พ่อมีสุขภาพที่แข็งแรง รักพ่อนะคะ
ผมอยากให้พ่อเลิกเหล้าเพราะเหล้าจะไปทำลายตับของคุณพ่อ ตอนที่พ่อดื่มเหล้าคุณพ่อก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ผมครับ ผมชอบตอนที่พ่อไม่ดื่มเหล้าเพราะพ่อมีเวลาให้ผมกับแม่ ผมอยากให้คุณพ่อเลิกเหล้าผมจะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน ไม่ดื้อไม่ซน
ตอนดื่มเหล้าอยู่ใช่ไหมครับกับครอบครัวก็มันมีปัญหากันบ้างแหละมันกระทบกระเตื้องกันบ้าง ช่วงเราดื่มกับช่วงนี้ปัญหามันก็ไม่ค่อยมีครับ ที่พ่อเลิกเหล้าเพราะพ่อรักลูกครับ ให้ลูกตั้งใจเรียนนะครับ
ครับ ยักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมา ต้องพ่ายแพ้ความรักของเรา
เพราะการที่ลูกขอให้พ่อแม่เลิกเหล้าลูกคือดวงใจของพ่อของแม่นะคะ พ่อก็อยากไปดื่มนะคะแต่พอลูกขอเห็นแก่ลูกพ่อลดละเลิกหลายครอบครัวที่ตอบรับมาก็คือ เยอะมากค่ะที่เข้าร่วมโครงการนี้
โครงการก็ได้มีการส่งคู่มือ สื่อต่างๆทำให้ง่ายขึ้นในการจัดกิจกรรม ก็จะเน้นในการมีส่วนร่วมทั้งโรงเรียนชุมชนผู้ปกครองนะคะแล้วก็ใช้เด็กเป็น แกนนำโดยส่วนใหญ่โดยมีคุณครูเป็นผู้ชี้นำชี้แนะในกิจกรรมต่างๆเพื่อให้สามารถดำเนินไปได้ด้วยดี ตามกิจกรรมพี่สอนน้องเด็กๆจะใช้คำว่ายักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมาค่ะแล้วก็จะเขียนตามที่ตัวเองได้เห็นจากการทดลองตาการ ของแถมหรือว่าอะไรอยู่ในขวดคือเขาได้ทำกิจกรรมมาแล้วแล้วก็สามารถเขียนเรื่องราวเหล่านี้ความน่ากลัวอันตรายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆลงไปในจดหมาย แล้วก็ด้านล่างจดหมายที่โรงเรียนทำก็คือไม่ใช่ว่าส่งมอบให้ผู้ปกครองเก็บภาพส่งมารายงานกับครูประจำชั้น แต่ให้ผู้ปกครองเขียน รับทราบข้อความตอบรับ บางคนก็เขียนมาน่าประทับใจนะคะ พ่อรักลูกนะ พ่อจะตั้งใจเลิกเหล้านะคะให้ได้ทีละนิดทีละน้อยเนี่ยเพื่อครอบครัวเพื่อลูก
โพธิสัตว์น้อยนะครับ ก็ประชุมวางแผนกันให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมนะครับ การเขียนจดหมายนะครับส่วนการออมทรัพย์ต่างๆ การปลูกผักอยากจะฝากขอบคุณตั้งแต่ ครูบุคลากรในการศึกษานะครับ ที่ช่วยให้โครงการนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ อย่างเป็นความยั่งยืน ทำอย่างไรให้โรงเรียนบ้านห้วยลึก แล้วก็ ชุมชนของโรงเรียนบ้านห้วยลึกนี้นะครับ ปลอดเหล้านะครับ เพื่อที่จะพัฒนาการศึกษาให้นักเรียนนะครับ เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพนะครับ ไม่แตะต้องเหล้าหรือสิ่งยาเสพติดในอนาคตครับ
การสื่อสารความรักความห่วงใยของคนภายในครอบครัวได้เกิดขึ้นแล้ว และเมื่อเด็กๆทุกคนในโรงเรียนได้พากันทำทุกชั้นเรียน นั่นย่อมหมายถึงทุกๆครอบครัวในชุมชนย่อมรับรู้ความรักความห่วงใยที่สื่อสารถึงกัน ผ่านกิจกรรมในโครงการโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า และความรักนี่เองจะเป็นพลังแห่งความหวังที่จะสามารถเอาชนะยักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมาได้ ความรักจะสร้างภูมิคุ้มกันทางใจมิให้เกิดนักดื่มนักสูบหน้าใหม่ได้อย่างแน่นอน
ยักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมา ต้องพ่ายแพ้ความรักของเรา
ดอกดาวเรืองเบ่งบานเต็มพื้นดินไทย รวบรวมใจ รวมพลังให้เป็นหนึ่งรัก เพียรสร้างคุณความดีถวายให้พ่อได้เห็นเป็นประจักษ์